เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเพื่อนๆชาวคุกกี้ลองเบ็ดทุกคน วันนี้นะครับก็การ Review ดราก้อนคุกกี้ไนเนตคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดระดับ epic ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาประจำอัปเดตวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะผมก่อนที่เราจะไปเล่นไป Review กัน เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่าว่า น้องจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ เรามาดูกันที่ความสามารถหลักของน้องไนเนตกันนะผมโดยน้องไนเนตเนี่ยจะมีเกจบนหัวโดยจะชาร์จทุก ยี่สิบเก้า วินาที เมื่อชาร์จเต็มจะใช้ความสามารถ โดยน้องเนี่ยจะมีความสามารถทั้งหมด สอง แบบนะผมแบบแรกเนี่ยน้องจะทำการบินแล้วก็ทำการเรียกอสูรสีขาวออกมา อสูรสีขาวเนี่ยมันจะทำการบินไปแล้วก็ทำการเปลี่ยนเยลลี่และสิ่งขวางในระยะให้กลายเป็นหิน และเมื่อบินไปจนสุดทาง อสูรสีขาวก็จะเปลี่ยนร่างกลายเป็นเยลลี่ผลึกขาวให้กับคุกกี้เก็บ โดยตัวของน้องเนี่ยจะเรียกอสูรออกมาทั้งหมด สี่ ครั้งนะผม โดยในครั้งสุดท้ายครั้งที่สี่เนี่ยมันจะเรียกออกมาพร้อมกัน สาม ตัว ส่วนความสามารถแบบที่ สอง จะคล้ายๆกับแบบแรกเลย แต่จะเปลี่ยนจากการเรียกอสูรสีขาวเป็นอสูรสีดำแทน อสูรสีดำเนี่ยจะมีความต่างกับอสูรสีขาวเล็กน้อยนะผมก็คือมันจะทำการเปลี่ยนจากเปลี่ยนเยลลี่และสิ่งขวางให้เป็นหิน กลายเป็นการดูดเยลลี่และสิ่งกีดขวางเข้าไปแทนนะผมโดยในการดูดกลืนและในการเปลี่ยนเป็นหินเนี่ยคะแนนโบนัสที่ให้เท่ากันนะ ถ้าเป็นเยลลี่เนี่ยมันจะเพิ่มคะแนนเยลลี่อีกชิ้นละหมื่นนะถ้าเป็นสิ่งขวางมันจะเพิ่มคะแนนโบนัสการทำลายอีกชิ้นละห้าหมื่นโดยทั้งตัวของเยลลี่ผลึกขาวและผลึกดำเนี่ยให้แต้มเท่ากันนะก็โดยรวมความสามารถเนี่ยถึงจะแบ่งออกเป็น สอง แบบก็จริงแต่อย่างที่บอกมันไม่ค่อยต่างกันมากนะมันต่างกันโดยที่รายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้น ทีนี้เรามาดูกันที่ candy พิเศษกันนะสำหรับ candy พิเศษของน้องไนเน่เนี่ยเมื่อเราตีปุ๊บเราจะได้ความสามารถเล็กเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะโดยหลังจบความสามารถใหญ่เนี่ยน้องจะมีเกจเล็กเพิ่มขึ้นมาโดยจะชาร์จทุก สี่จุดสอง วินาที น้องจะทำการเรียกอสูรตัวเล็กออกมานะโดยอสูรตัวเล็กเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าหลังจบ skill รอบนั้นเนี่ยเราจบ skill ด้วยการเรียกอสูรสีอะไรนะถ้าเราจบ skill ด้วยรอบอสูรสีขาว อสูรตัวเล็กที่เรียกออกมาก็จะเป็นอสูรสีขาว แต่ถ้าเราจบ skill ด้วยรอบอสูรสีดำอสูรตัวเล็กที่เรียกออกมาจะกลายเป็นอสูรสีดำนะโดยลูกเล่นของอสูรตัวเล็กทั้งสีขาวสีดำเนี่ยจะเหมือนกับของตัวใหญ่ที่ใช้ในความสามารถหลักเลยก็คือ มันจะทำการบินไปในระยะข้างหน้าทำการเปลี่ยนเยลลี่และสิ่งกีดขวางให้กลายเป็นหินถ้าเป็นอสูรสีขาว ส่วนถ้าเป็นสีดำมันก็จะทำการดูดกลืนนะและเมื่อบินไปจนสุดทางก็จะเปลี่ยนร่างกลายเป็นเยลลี่ผลึกขาวดำให้กับคุกกี้เก็บ ในการตี candy เนี่ยจะช่วยเพิ่มคะแนนให้กับความสามารถหลักด้วย เพราะว่าเยลลี่จากความสามารถของ candy เนี่ยเป็นความสามารถชนิดเดียวกับความสามารถหลักนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันต่อกับหอยผีเสื้อนะหอยผีเสื้อเนี่ยจะใช้ความสามารถทุก สิบเจ็ดจุดแปด วินาที ไม่ใช่ความสามารถหอยผีเสื้อเนี่ยจะบินไปข้างหน้าคุกกี้พร้อมกับทำการโปรยเยลลี่ผงลำไยและเยลลี่ไข่มุกลำไยให้คุกกี้เก็บนะและในระหว่างนี้เนี่ยนอกจากโปรยเยลลี่แล้วมันจะทำการให้พลังชีวิตลดช้ากับคุกกี้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการให้ slow drain นะสำหรับใน patch นี้เนี่ยสมบัติที่ buff มาจะเป็นตัวของต้นมะพร้าวโตไว ก็ต้นมะพร้าวโตไวมีการ buff ลด cooldown ให้ลดลงอีก สอง วินาที มีการเพิ่มปริมาณเยลลี่น้ำมะพร้าวเป็น สิบสอง ชิ้นนะแต่ว่าจะมีการลดคะแนนความสามารถของตัวเยลลี่น้ำมะพร้าวลง แล้วก็ลดคะแนนโบนัสคู่ผสมลงนะเดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันเลยดีกว่าว่าน้องไนเน่เนี่ยเวลาเล่นจริงแล้วจังหวะจะเป็นประมาณไหนและทำแต้มได้ประมาณไหนกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ เอ็ม หนึ่ง กันกับในตัวของด่านห้องกดแก้วกันนะเดี๋ยวผมจะขออธิบายความสามารถของน้องไนเน่กันก่อนเนาะก็น้องไนเน่เนี่ยเมื่อใช้ความสามารถน้องก็จะทำการบินแล้วก็ทำการเรียกอสูรออกมาเนาะอสูรเนี่ยน้องจะเรียกออกมาทั้งหมดสี่ครั้งนะโดยอสูรในรอบแรกเนี่ยน้องจะเรียกออกมาเป็นอสูรสีขาวเนาะอสูรสีขาวเนี่ยมันจะทำการบินไปจนสุดระยะแล้วก็กลายร่างเป็นเยลลี่ผลึกขาวให้คุกกี้เก็บในระหว่างที่บินไปเนี่ยถ้ามันชนกับสิ่งกีดขวางหรือเยลลี่ในระยะเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนสีขวางและเยลลี่ในระยะให้กลายเป็นหินนะผมก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะถ้าเป็นเยลลี่เนี่ยบวกชิ้นละหมื่นถ้าเป็นสีขวางเนี่ยก็จะทำลายบวกได้เพิ่มอีกชิ้นละห้าหมื่นนะผมส่วนความสามารถรอบที่สองเนี่ยจะมันจะเปลี่ยนจากการเรียกอสูรสีขาวเป็นอสูรสีดำแทนอสูรสีดำเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากการเปลี่ยนเยลลี่และสีขวางให้เป็นหินให้เป็นการดูดกลืนเข้าไปแทนนะผมก็อสูรสีดำเนี่ยมันก็จะทำการกินเยลลี่แล้วก็กินสีขวางในระยะส่วนคะแนนโบนัสเนี่ยได้เท่ากับการเปลี่ยนเป็นหินของอสูรสีขาวนะผมแล้วเมื่อบินไปจนสุดระยะปุ๊บมันก็จะกลายร่างกลายเป็นเยลลี่ผลึกดำให้คุกกี้เก็บซึ่งคะแนนของเยลลี่ผลึกดำกับผลึกขาวเนี่ยเท่ากันทั้งคู่นะผมไม่ต่างกันนะก็จะต่างกันแค่เรื่องของลูกเล่นตัวของอสูรขาวมันจะเปลี่ยนเป็นหินส่วนถ้าเป็นอสูรดำมันจะทำการดูดกลืนไปเลยอันนี้ก็คือข้อแตกต่างกันนะผมส่วนถ้า candy เนี่ยถ้าเราตีปุ๊บจะสังเกตว่ามันจะมีเกจเล็กเพิ่มขึ้นมาหลังจากจบ skill นะผมเมื่อเราจบ skill ปุ๊บเนี่ยถ้าเกจเล็กเต็มปุ๊บน้องก็จะทำการเรียกอสูรตัวเล็กออกมาอสูรตัวเล็กเนี่ยจะสามารถใช้ได้สูงสุดสามรอบต่อการรอหนึ่งรอบ skill นะผมโดยอสูรตัวเล็กเนี่ยลูกเล่นจะเหมือนกับอสูรตัวใหญ่ทุกประการเลยก็ถ้าเป็นอสูรตัวเล็กสีขาวมันก็จะบินไปข้างหน้าทำการเปลี่ยนเยลลี่และสีขวางในระยะให้เป็นหินแล้วก็ทำการแปลงร่างกลายเป็นเยลลี่ผลึกขาวเมื่อวิ่งไปจนถึงสุดทางส่วนถ้าเป็นผลึกสีดำอ่ะอสูรสีดำขออภัยนะมันก็จะทำการบินไปจนสุดทางทำการดูดกลืนสีขวางและเยลลี่ในระยะแล้วก็กลายร่างเป็นเยลลี่ผลึกดำให้คุกกี้เก็บอันนี้ก็คือข้อแตกต่างของอสูรขาวอสูรดำแล้วก็ความสามารถทั้งหมดของน้องนะง่ายๆก็คืออ่าความสามารถเนี่ยมันก็จะวนสลับกันไปเรื่อยๆรอบแรกก็จะเป็นสีขาวรอบสองเป็นสีดำรอบสามเป็นขาวรอบสี่เป็นดำมันก็จะวนสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองอันนี้ก็คือความสามารถของน้องไนเน่นะโดยรวมก็อ่าความสามารถเข้าใจไม่ยากหรอกแต่ว่าด้วยความที่มันมีความสามารถสองรูปแบบก็เลยอาจจะต้องอธิบายเยอะหน่อยเนาะส่วนในเรื่องความแตกต่างก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้แตกต่างกันมากทีนี้เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันเนาะก็ทุก สิบเจ็ดจุดแปด วินาทีเนี่ยหอยผีเสื้อมันจะทำการบินไปข้างหน้าพร้อมกับทำการโปรยเยลลี่ให้คุกกี้เก็บก็ในระหว่างที่โปรยเยลลี่อยู่เนี่ยมันจะทำการให้ slow drain อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะอันนี้ก็คือความสามารถสัตว์เลี้ยงเนาะทีนี้สำหรับตัวของน้องไนเน่เนี่ยในจังหวะการเล่นเป็นผลัดแรกเนี่ยน้องจะเล่นเป็นจังหวะสามขวดในเรื่องความอึดเนี่ยจะพอๆกับลิ้นจี่แล้วก็ตัวของสตีเวียนะผมดังนั้นในการเล่นผลัดสองเนี่ยที่เหมาะสมก็จะมีอยู่อ่าหลักๆเลยจะเป็นตัวของลำไยยุกวา ดักช็อคแล้วก็ตัวของสละตัวพวกนี้จะนิยมเล่นเอามาเป็นผัดสองให้กับตัวของน้องไนเนตจะดีที่สุดนะผมโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเซต combo พ่อลูกผูกจิตนะก็คือจะเล่นเป็นพ่อใหญ่ลำไยผัดสองให้กับเซตของน้องไนเนตนะผมจริงๆหลายๆเซตหลายๆด่านเนี่ยใช้ผัดสองยุคกว่าดีกว่านะแต่ว่าผมอยากเล่นเซต combo พ่อลูกอย่างที่บอกนะผม <laughs> ก็เลยเอาลำไยมาเล่นเป็นผัดสองนั่นเองโอเคก็อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยด้วยความที่พอเล่นเป็นจังหวะประมาณนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับพวกเซตของสตีเวียนะเซตที่เหมาะเล่นกับน้องเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะนิยมเล่นแบบเครื่องยนต์แล้วก็ให้น้องเนี่ยไปเก็บสามขวดด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยด่านเป็นด่านระยะไกลด้วยแหละเออก็เลยต้องพึ่งเครื่องยนต์ซะส่วนใหญ่นะก็จะมีตัวของด่านชูการ์เทียที่ไม่ต้องใส่เครื่องยนต์ก็ได้แต่ว่าเซตทำแต้มที่ดีที่สุดเนี่ยก็ใส่เครื่องยนต์เหมือนกันดังนั้นตัวของน้องไนเน่เนี่ยถ้าไม่คิดอะไรเยอะก็คือใส่เครื่องยนต์ให้หมดไปนั่นแหละจบๆนะฮะส่วนในเรื่องแต้มเนี่ยด่านนี้ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็นผัดสองยุคกว่าเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันจะทำได้สุดที่เก้าร้อยสามสิบเก้าล้านโนแต่ว่าเซตที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวของสมบัติท้องฟ้าจำลองแล้วก็ใช้เป็นขวดพุ่งนะแต่ถ้าเป็นเซตผัดสองลำไยเนี่ยสมบัติที่ดีที่สุดในตอนนี้จะเป็นสมบัติเซตนี้ก็คือเป็นกรงเล็บบวกกับตัวของตรีศูนย์นะอ่ะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะก็เซตนี้เนี่ยถ้าเป็นผัดสองลำไยเนี่ยก็จะทำได้สูงสุดประมาณเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เก้าร้อยยี่สิบแปดโนมก็ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะ โอเคเรามาต่อกันที่ เอ็ม สอง กันต่อกับตัวของนครใต้สมุทรชูกาเทียกันผมก็ในด่านนครใต้สมุทรชูกาเทียเนี่ยมันสามารถเล่นไปสามทำแต้มได้นะอันนี้ผมไปลองมาละก็สามทำแต้มเนี่ยสามารถไปถึงขวดเลือดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องยนต์เหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆถ้าจะทำแต้มให้ได้เยอะสุดเนี่ยยังไงก็เล่นไปเครื่องยนต์ดีกว่าเนาะก็ถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยปัจจุบันตอนนี้จะทำได้ที่เก้าร้อยหกสิบแปดล้านนมในขณะที่ถ้าเป็นเซตผัดสองยกกว่าเนี่ยมันจะทำได้ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบนะดังนั้นย้ำไว้อีกทีว่าที่เล่นในคลิปนี้เนี่ยหลักๆคืออยากเล่นเป็น combo ผัดสองลำไย combo พ่อลูกผูกจิตเฉยๆเนาะก็ถ้าจะเล่นทำแต้มจริงๆจังๆเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นเป็นผัดสองยุคกว่าหรือผัดสองสละดาร์กช็อคอะไรอย่างนี้จะดีกว่านั่นเองนะหรือดีพอๆกันเนาะโอเคก็ที่ผมเรียกเป็น combo พ่อลูกผูกจิตเพราะว่าเขาเป็นพ่อลูกกันนะสองตัวนี้แล้วก็เรื่องเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็สามารถไปตามอ่านได้เพราะว่ารอบนี้นี่เนื้อเรื่องปล่อยอะไรมาค่อนข้างครบละก็ค่อนข้างที่จะทำดีมากเลยนะผมสำหรับเนื้อเรื่องรอบนี้นะก็ไปตามอ่านกันได้นะผมรอบนี้นี่ก็ถือว่าสรุปอะไรหลายๆอย่างขึ้นเยอะแต่ว่าก็ มีทิ้งปมอะไรไว้ระดับหนึ่งเหมือนกันอ่าก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ไปต่อได้อะผมพูดงี้ละกันดังนั้นใครที่จะบอกว่ากลัวว่าแบบเนื้อเรื่องมังกรจะไม่มีต่อแล้วไหมก็คือในอนาคตอาจจะมีสิทธิ์มีต่ออีกนะแต่ก็เป็นเรื่องของในอนาคตนะเพราะว่าเขาก็ทิ้งเชื้อไว้แล้วนั่นแหละโอเคก็เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยผมขออนุญาตไม่ spoil หรือพูดถึงอะไรเยอะละกันนะผมเพราะว่ากลัวบางคนก็อาจจะยังไม่ได้อ่านหรือติดตามอะไรนะก็เรื่อง spoil เนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะระวังระวังไว้หน่อยละกันสำหรับช่วงนี้นะผมก็รอผ่านไปสักพักก่อนหรือใครอยากพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็ได้แต่ว่าอาจจะ comment เป็นแบบ reply ใน comment ตัวเองอะไรเงี้ยก็ได้นะเผื่อบางคนเขายังไม่ได้อ่านไงแล้วแบบมาอ่านเมนแล้วไปเห็น spoil อะไรเงี้ยเอออาจจะแบบอ่าเสียเขาเรียกว่าอรรถรสในการอ่านหรือรับชมอะไรงี้เนาะแล้วรอบนี้นี่มันดีตรงที่แบบมีทำแอนิเมชันมาให้ดูด้วยนะเออรอบนี้ดีจริงของเขาดีจริงนะฮะรอบนี้ใคร ดีก็ว่าดีนะเอออะไรดีบุ๋มก็ว่าดีนะโอเคก็สำหรับตัวของน้องไนเนตเนี่ยอันนี้ผมลืมพูดเรื่องรายละเอียด skill ของน้องด้วยนิดหนึ่งเนาะก็คือน้องเนี่ยเวลาใช้ skill เนี่ยน้องจะบินผ่านสิ่งกีดขวางไปเลยนะน้องไม่สามารถทำลายสิ่งกีดขวางด้วยความสามารถของการชนจากตัวคุกกี้เองได้เนาะน้องเนี่ยจะทำลายได้ด้วยแค่ความสามารถจากตัวการใช้อสูรในการทำลายเท่านั้นนะก็ดังนั้นน้องเนี่ยถ้าเกิดจะได้แต้มเพิ่มก็จะมาจากตัวของแต้มจากอสูรเท่านั้นเนาะและอีกอย่างก็คืออสูรเนี่ยอ่าทั้งอสูรขาวและอสูรดำเลยไม่สามารถกลืนกินตัวของเยลลี่อักษรได้นะก็มันเป็น mechanic ที่จริงๆก็เป็นหลายๆตัวแหละพวกตัวไหนที่มีความสามารถในการกินเยลลี่อะไรเงี้ยเปลี่ยนเยลลี่อะไรเงี้ยอันเนี้ยจะไม่มีผลกระทบกับเยลลี่อักษรเนาะโอเครายละเอียดหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละก็สำหรับตัวของน้องไนเน่เนี่ยผมยกให้เป็นตัวที่น่าปั้นที่สุดใน patch นี้เลยนะด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยน้องถือว่าทำแต้มได้โหดมากอย่างที่บอกด่านนี้เนี่ยมันทำแต้มได้สุดที่เก้าร้อยเจ็ดสิบล้านถูกไหมซึ่งมันห่างจากเซตเดิมที่เป็นเซต epic อะมาค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเป็นเซต epic เดิมเนี่ยเซตพวกอะโลเวล่ามะม่วงมันจะทำได้ที่ประมาณเก้าห้าแปด เก้าห้าเก้าประมาณนี้ซึ่งเซตน้องเนี่ยมันสามารถไปถึงเก้าเจ็ดสิบได้ก็ห่างกันประมาณสิบล้านดังนั้นถือว่าสเกลแต้มเนี่ยห่างโดดขึ้นมาเยอะเหมือนกันน้องเนี่ยแต้มถือว่าใกล้เคียงกับสตีเวียพอสมควรเลยเนาะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ปั้นสตีเวียอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าทำน้องไนเนตมาเล่นแทนได้เลยนะเพราะว่าน้องไนเนตเนี่ยถือว่าเป็นสตีเวียเวอร์ชัน epic ได้เลยอ่ะพูดอย่างนี้เลยละกันมันเหมือนเป็นสตีเวียเวอร์ชัน epic เลยเนาะเพราะว่าจังหวะเซตการเล่นก็อารมณ์คล้ายๆกันตอนนี้เนี่ยผัดสองในจังหวะนี้เนี่ยก็มีเหมาะๆเล่นหลายตัวไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวลำไยเองตัวน้องยุกวาสละดาร์กช็อกหรือจะเป็นตัวเก่าๆกว่าหน่อยอย่างพวกอ่าชูโรสหรือเชอรี่โคล่าอะไรเงี้ยตัวพวกนี้ก็ยังพอเล่นได้เนาะดังนั้นมันมีเซตรองรับค่อนข้างเยอะนะในปัจจุบันก็ทำให้ตัวของน้อง ไนเนตเนี่ยมีเซตให้เล่นค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ทำแต้มได้ดีหมดเลยเนาะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีแล้วผมว่ามันดีกว่าตัวของมะม่วงตรงที่อ่ามันเล่นเป็นผัดสองให้กับหลายๆเซตได้ด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเล่นไนเนตผัดสองให้ชมด้วยเนาะก็เดี๋ยวจะเล่นเป็นผัดสองให้เซตลำไยเนาะส่วนเรื่องอะไรเงี้ยรายละเอียดเดี๋ยวจะค่อยไปพูดอีกทีตอนเล่นน้องเป็นผัดสองละกันโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะสำหรับลำไยเนาะก็จบที่เก้าหกหกเนาะอย่างที่บอกถ้าเป็นเซตผัดสองลำไยเนี่ยก็สุดที่เก้าหกแปดนะสำหรับเซตนี้โอเคเรามาต่อกันที่ด่าน เอ็ม สาม กันต่อกับเสียงคำรามมังกรเขย่าปฐพีเนาะก็น้องไนเนตเนี่ยในปัจจุบันนะถ้าจะเล่นแบบ no เครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีแค่ในตัวของด่านนครใต้สมุทรด่านเดียวเนาะส่วนถ้าเป็นด่านอื่นห้องมงกตแก้วกับด่านมังกรเนี่ยอันเนี้ยต้องพึ่งเครื่องยนต์นะไม่งั้นไปเก็บขวดเลือดขวดที่สามไม่ถึงเนาะก็ในด่านนี้เนี่ยถ้าเป็นเซตผัดสองลำไยเนี่ยก็จะได้ประมาณ เก้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้า ล้านนะแต่ถ้าเป็นเซตผัดสองยุคกว่าเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ น่าจะประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ มั้ง เออ ประมาณเกือบ เก้าร้อยสี่สิบ เนอะก็พอๆกับเซตเฟอร์เรสนะ ก็ในปัจจุบันเนี่ย ด่านนี้เซต epic ล้วนที่ยังทำแต้มดีสุดยังเป็นยูนิคอร์นเนอะแต่ว่าเซตยูนิคอร์นมันที่เป็น เก้าสี่แปด อ่ะ อันนั้นมันผัดสองเกรฟฟรุตมันเล่นค่อนข้างยากนะ ผมเลยไม่ค่อย อยากนับเท่าไหร่เนอะส่วนถ้าไปเทียบกับเซตตัวของเฟอร์เรสเซตเฟอร์เรสเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสที่แต้มจะหายสูงจากการที่เก็บสัตว์เลี้ยงไม่ทัน ดังนั้นตัวของเซตน้องไนเน่เนี่ยถือว่าเป็นเซตที่น่าจะเสถียรที่สุดสำหรับเซต epic ที่ทำแต้มได้ดีที่สุดในด่านนี้แล้วเนาะดังนั้นเลยเป็นเหตุผลที่อย่างที่ผมบอกว่าน้องไนเน่เนี่ยผมเลยเป็นตัวที่เชียร์ที่สุดในการหยิบมาปั้นเล่นในด่านนี้นะอ้อด่านนี้เนี่ยเล่นเป็นผัดสอง Dark Choc ก็ดีเหมือนกันนะดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยตัวของน้องไนเนตก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่าดีมากๆ ผมค่อนข้างเชียร์นะ โอเค ก็สำหรับตัวของน้องไนเนตเนี่ยด้วยความที่มันอย่างที่บอกเล่นเป็นผัดสองได้ด้วยนะก็ผัดสองเนี่ยน้องสามารถเล่นเป็นจังหวะสองขวดได้ ก็จะเล่นแทนพวกลิ้นจี่ พวกสตีเวีย พวกแก้วมังกรได้ แต่ว่าน้องเนี่ยก็จะเหมาะเล่นกับสายทำแต้มปกติมากกว่า ไม่เหมาะเล่นสายเยลลี่นะเพราะว่าน้องผลิตเยลลี่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ คือผลิตเยลลี่ของน้องเนี่ยมันมีแค่ความสามารถในการผลิตเยลลี่ผลึกขาวผลึกดำเนาะแต่ไอความสามารถที่เปลี่ยนเยลลี่ไปหินเนี่ย อันนี้มันเป็นความสามารถของการเปลี่ยนเยลลี่ในด่าน ดังนั้นปริมาณเยลลี่น้องเนี่ยถือว่าไม่เยอะเลย เยลลี่ที่จะเยอะหน่อยก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ว่าสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้แบบเยอะเวอร์ผลิตอะไรขนาดนั้น คือไม่ได้แบบผลิตเยอะเหมือนขออภัยเนาะไม่ได้ผลิตเวอร์เหมือนสัตว์เลี้ยงไอ้นกคักคูของน้องแซงอะเอออันนั้นผลิตเยอะ แต่น้องของไอ้ผีเสื้อเนี้ยอารมณ์มันเหมือนผีเสื้อไลแลกอะเอออารมณ์เหมือนสัตว์เลี้ยงผีเสื้อไลแลกเลย ความสามารถก็ใกล้ๆกันด้วยนะแอนิเมชันก็ใกล้ๆกันนะฮะโอเค ก็สำหรับตัวของน้องไนเนี่ยอย่างที่เห็นว่าผมซื้อ skin ใหม่มาแล้วนะ ก็แลกมาในราคา เจ็ดสิบสอง ดาวเกลือนะฮะก็ไม่ได้มาแค่ skin คุกกี้นะ มา skin สัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะปกติเนี่ยทุกคนก็รู้แฟนคลับรู้นะว่าปกติอะผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อ skin สัตว์เลี้ยงนะ ถ้าไม่ชอบจริงๆ ก็นั่นแหละ ผมก็ค่อนข้างชอบน้องนะ ก็เลยตัดสินใจเปย์น้องไป ก็ไม่ใช่เปโดนะ เพย์เงินจริงเนี่ยแหละ <laughs> เออ ก็เปย์เสียเงินจริงไปก็ได้ skin น้องมาเนอะ ก็นั่นแหละ ถือว่า skin มันสวยไง มันเข้ากับ skin ของตัวคุกกี้ดีนะผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาเนาะ เอาลูกบาศก์เอามาสุ่มคุกกี้ด้วย ก็ skin น้องแซงก็รออดรอไปก่อนนะฮะ รอไว้ มีโอกาสก็น่าจะได้ครอบครองแหละ ในอนาคตนะฮะ ตอนนี้ก็ดองรอไปก่อน ผมนึกถึงตอนไอ้นี่เลย ไอ้อะไรนะ ไอ้ skin หัวหอม เออ skin หัวหอมมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมก็ดอง skin หัวหอมไปประมาณแบบครึ่งปีอะกว่าจะได้มานะฮะ น้องแซงผมว่าก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนั่นแหละ พอดีว่าช่วงนั้นไม่ค่อยมีแบบมีตังเปย์เท่าไหร่ ช่วงนั้นช็อตนะ ก็เลยไม่ได้เก็บ skin ไว้ ก็เดี๋ยวไว้รอโอกาสหน้าละกัน ผมก็ไม่รีบนะฮะ ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าน้องแซงผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่ละ เออ อ่ะโอเค ก็น้องไนเนตในด่านนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคอย่างที่บอกนะดังนั้นน้องไนเนตเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นไม่ยากนะ เออ อารมณ์มันเหมือนเล่นเป็นสตีเวีย เป็นสตีเวียของฝั่ง epic นะ ก็เลยถือว่าค่อนข้างใช้งานได้ดีใช้งานง่ายนะ อ่ะโอเค ก็สัตว์เลี้ยงอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบจังหวะมันไม่ต้องยื้อเหมือนสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะก็เลยทำให้น้องอ่ะผมมองว่าถ้าเทียบกันก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องจังหวะการเล่น โอเค ก็ปิดท้ายไปที่ เก้าร้อยสามสิบห้า ล้านนะโอเค ก็เดี๋ยวมีผัดสองเซตน้องไนเน่ให้ชมปิดท้ายด้วยนะ มาปิดท้ายกันกับไนเนตผัดสองกันนะก็ไนเนตผัดสองอย่างที่บอกว่าเล่นเป็นผัดสองจังหวะเดียวกันกับสตีเวียแก้วมังกรแล้วก็ตัวของลิ้นจี่นะน้องเนี่ยจังหวะจะใกล้ๆกับสตีเวียเลยเลือดก็คือใช้ใกล้ๆกันก็จะเป็นจังหวะแบบสองขวดแท้ๆเลยดังนั้นเซตที่เหมาะเล่นเนี่ยก็จะเป็นเซตที่ถ้าเกิดไม่ใช่เซตสองขวดก็ต้องเป็นเซตที่สัตว์เลี้ยงอึดพออย่างเช่นเซตของลำไยเนาะก็ผมจะใช้สมบัติคล้ายๆกับที่เล่นของเซตที่ใช้ผัดสองเกรฟฟรุตละกันเปลี่ยนชิ้นหนึ่งเป็นตัวของสมบัติมะพร้าวด้วยนะผมเพราะว่าเออไหนๆมะพร้าวก็เพิ่ง buff มาด้วยแล้วก็คิดว่าอืมอย่างน้อยก็ได้เห็นหน่อยว่าแต้มมะพร้าวมันประมาณไหนกันเนาะก็ผัดสองผมก็ใช้เป็นตัวของน้องไนเนตนะก็ถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยถ้าเป็นผัดสองลิ้นจี่ผมจำไม่ผิดมันจะได้ประมาณเก้าแปดเจ็ดปะอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแต้มดีเหมือนกันแล้วก็เล่นไม่ยากมากนะผมถ้าเทียบกับเกรฟฟรุตหลายคนก็อาจจะมีปัญหากับเกรฟฟรุตในด่านนี้กันนะซึ่งผมเคยเล่นไปละแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่วิธีที่เล่นที่ถูกต้องหรอกเพราะว่าถ้าจะเล่นให้แบบทำแต้มได้ระดับเกือบถึงพันล้านหรือพันล้านเนี่ยมันต้องเล่นแบบมีเทคนิคพอสมควรสำหรับเซตนี้ในด่านนี้เนาะดังนั้นก็เล่าไม่ได้ฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าถ้าเกิดอยากเล่นเอาสบายอะไรเงี้ยก็หลบลูกไฟนิดๆหน่อยๆก็พอแต่ถ้าจะเล่นแบบไม่ต้องแคร์อะไรมากก็เล่นเป็นแบบผัดสองน้องลิ้นจี่หรือผัดสองน้องไนเนตก็ได้เนาะหรือไนเนตเนี่ยเอาไปเล่นเป็นผัดสองให้กับพวกยูนิคอร์นอะไรพวกนี้ก็ได้นะพวกน้องเฟอร์เรสแบบจังหวะสองขวดแท้อะไรเงี้ยเออก็เล่นได้เนาะน้องเนี่ยผมว่าเอาไปเล่นแทนลิ้นจี่ได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีลิ้นจี่นะก็ถ้าเกิดแบบ เล่นเซตยูนิคอร์นเซตอะไรเงี้ยเออที่มันมีผัดสองหรือเซตกล้วยเงี้ยเออแล้วแบบไม่มีลิ้นจี่อยากได้ตัวทำแต้มที่เป็นผัดสองเล่นแทนลิ้นจี่ได้ผมว่าน้องไนเน่สามารถเอาไปเล่นแทนลิ้นจี่ได้เลยเนาะก็แทบจะเล่นแทนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะว่าระยะก็ถือว่าไม่ขี้เดยุขี้เดอะไรเนาะคือปกติอย่างที่ผมเคยบ่นไปว่าช่วงเนี้ยผัดสองจังหวะสองขวดถ้าไม่ใช่พวกตัว legend อะเล่นยากเพราะว่าส่วนใหญ่จะระยะไม่ค่อยถึงกันแต่น้องไนเนตเนี่ยเรื่องระยะไม่ค่อยมีปัญหามากน้องเป็นตัวที่วิ่งได้ค่อนข้างที่จะไกลระดับหนึ่งเนาะดังนั้นน้องเนี่ยก็เลยสามารถที่จะเอาไปเล่นเป็นผัดสองให้กับหลายๆเซตได้ไม่มีปัญหาอะไรก็ถือว่าใครที่ไม่มีลิ้นจี่ก็อาจจะมองน้องไนเนตเป็นตัวเลือกสำหรับผัดสองนะแต่อย่างที่บอกผมเชียร์ให้ปั้นนะเพราะว่าเล่นเป็นผัดแรกก็โหดแถมเอาไปเล่นเป็นผัดสองก็ถือว่าได้สิทธิประโยชน์ที่ค่อนข้างจะเยอะนะผมก็เชียร์ให้หน้าปั้นกว่ามะม่วงนะแพทนี้เพราะว่านั่นแหละมันเล่นได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายกว่ามะม่วงเนี่ยมันเล่นเป็นผัดแรกโหดเหมือนกันแต่ว่ามันเล่นเป็นผัดสองไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคือมันเล่นเป็นผัดสองให้เซตอ่าเงาะได้แต่ว่ามันก็เฉพาะเฉพาะนะดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยผมก็เลยเชียร์น้องไนเนตมากๆใน patch นี้นั่นเองโอเคก็สำหรับตัวของผัดแรกเนี่ย คือผมก็จะเล่นแบบไม่มีเทคนิคอะไรมากนะเพราะว่าผัดสองน้องไนเนตเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการยื้อ skill อะไรเยอะเนาะคือถ้าเล่นเป็นเซตลำไยเนี่ยความอึดจากสัตว์เลี้ยงลำไยเนี่ยไอตัวดวงตาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอึดมากมันอึดแบบระดับเกรฟฟรุตใช้ skill ทันอยู่แล้วดังนั้นน้องไนเนตเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยใช้ skill ได้สบายมากเนาะแต่ถ้าเอาไปเล่นเป็นจังหวะแบบสองขวดเก็บขวดเลือดเนี่ยอันนี้ผมไปลองมาละมันจะแบบต้องโดดจังหวะท้ายนิดนึงอารมณ์มันเหมือนไดโนดอกไม้น้ำอ่ะเอออารมณ์มันเหมือนจังหวะมันคล้ายๆไดโนดอกไม้น้ำที่เท้าอย่าติดพื้นถ้าเท้าติดพื้นมีโอกาสที่จะ skill ไม่ทันเนาะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปสำหรับผลัดแรกเนาะก็จบที่ เจ็ดร้อยสิบ ล้าน ก็เรียกน้องไนเน่ลงมาเนาะก็แต้มก็น่าจะพอๆกับสมบัติไอ้นี่แหละสำหรับสมบัติต้นมะพร้าวก็แต้มก็พอๆกับสมบัติใน meta ช่วงนี้เนาะก็ถือว่า buff มาคือมัน buff มาแบบมีการ nerf แต้มนะ แต่ว่ามันมีการลด cooldown แล้วก็มีการเพิ่มปริมาณเยลลี่ที่ผลิตได้เนาะก็เลยทำให้สมบัติชิ้นนี้ผมว่าเอาไปเล่นกับมะม่วงก็น่าจะโอเคนะเออเดี๋ยวผมไปลองดูว่าแบบเล่นกับมะม่วงแต้มมันจะแบบดีดขึ้นมาประมาณไหน แต่คิดว่าแต้มก็น่าจะแบบไม่ได้ถึงกับขั้นดีดเวอร์ขนาดนั้น เพราะว่ามันมีเรื่องของการลด combo bonus มาด้วยไงอืมอ่ะโอเค ก็ค่อยว่ากันละกัน ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่เอามาทำแต้มได้ดีมากขึ้นสำหรับตัวของต้นมะพร้าวโตไวเนาะและด้วยความที่มันลด cooldown มาด้วยนะ มันก็เลยทำให้จังหวะการให้แต้มก็จะเอาไปเล่นง่ายขึ้น บางเซตเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นต้นมะพร้าวถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะชอบมีจังหวะที่แบบชอบให้แต้มไม่ทันอ่ะเออมันเกือบจะใช้ skill ท้ายทันละแต่ให้ไม่ทันอะไรเงี้ย การที่มันลด cooldown มาถึง สอง วินาทีเนี่ย มันก็ช่วยทบ cooldown ให้มันสามารถแสดง skill ท้ายได้เนาะก็เก็บเยลลี่ท้ายได้ ก็ทำให้แต้มเนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าจะโอเคเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่ทำแต้มได้ดีชิ้นหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าให้เทียบผมว่าเมล็ดเขียวก็น่าจะยังดีสุดนะเออใน meta นี้สำหรับสมบัติ epic นะไม่นับตรีศูนย์เนาะตรีศูนย์ base แต้มดีสุดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้านับเป็นเซต epic อะไรเงี้ยเออตอนนี้ก็ให้เมล็ดเขียวดีสุดเหมือนเดิมเนาะแล้วผมชอบน้องในนี่อย่างคือมันเปลี่ยนให้เยลลี่ติดปีกดูดเข้าตัวได้ไงก็ถือว่าเป็นตัวเล่นง่ายเนาะก็ได้เก็บเยลลี่อะไรได้ครบเนี่ยก็น่าจะประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ขึ้นเนาะก็จบที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนาะก็ถือว่าแต้มก็โอเคเหมือนกันนะ แต้มก็ไม่แย่ไม่ขี้เหร่เลยเนาะอย่างที่ผมบอกว่าเล่นเป็นผลัดสองอะแต้มมันก็ถือว่าไล่เลี่ยกับลิ้นจี่เลยนะ โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการเล่นตัวของน้องไนเนตคุกกี้ใหม่ล่าสุดสำหรับตัวของไนเนตเนี่ยอันนี้ผมขอดูที่ scoreboard ขอดูที่ผลัดแรกก่อนละกันนะก็สำหรับผลัดแรกเนี่ยในด่านนี้ทำได้ที่ เก้าสามเก้า เนาะก็ถือว่าเป็น epic ที่ดีที่สุดในด่านนี้เลยใช้ผลัดสองยุคกวาเป็นสาย speed เนาะส่วนถ้าเล่นเป็นผลัดสองลำไยเนี่ยก็ทำได้ที่ เก้าสองเจ็ด ในนครใต้สมุทรชุกเทียเนี่ยปัจจุบันก็ทำได้ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านนมแล้วก็ถ้าเป็นเซตลำไยก็ทำได้ที่ เก้าหกแปด แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่ใช้เป็นผลัดสอง Dark Choc ก็ทำได้ที่ เก้าหกสามนมส่วนในด่านเสียงคำรามมังกรเขย่าปัตตภีเนี่ยใช้ผลัดสอง Dark Choc สามารถทำได้ที่ เก้าสี่สามนมซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกับเซตยูนิคอร์นที่ใช้ผลัดสองเกรปฟรุตพอสมควรเลยนะแล้วก็เล่นง่ายกว่าค่อนข้างเยอะนมส่วนถ้าเป็นผลัดสองลำไยผลัดสองยุกวาก็หล่นมาตามลำดับนะได้ที่ เก้าร้อยสามสิบห้า ล้านก็ถือว่าทำแต้มได้ดีเหมือนกันส่วนในฐานะผลัดสองเนี่ยก็จากที่เห็นว่าน้องโผล่หลายเซตเลยค่อนข้างเล่นได้หลายตัวนมที่ทำแต้มได้ใน scoreboard ก็จะมีเซตที่ใช้เป็นผลัดสองลำไยทำได้ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ใกล้เคียงกับเซตสตีเวียเลยนมส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตผลัดสองให้กล้วยก็ทำได้ที่ เก้าร้อยสองสิบเก้า ในนครใต้สมุทรชุกเทียเนี่ยอาจจะด้วยความที่มีเซตอื่นที่อาจจะดีกว่าหน่อยก็เลยโผล่มาแค่เซตผลัดสองกล้วยนะแต่ก็ถือว่าเป็นผลัดสองให้เซตกล้วยแล้วดีดแต้มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าทำได้ที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้กล้วยมันแต้มไม่ peak ขึ้นมาขนาดนี้นะเสียงคำรามมังกรเขย่าปัตตภีอันนี้ก็ เล่นเป็นผัดสองให้กับเซตยูนิคอร์นได้นะ แต้มเนี่ยก็ใกล้เคียงหรือเยอะกว่าเซตที่ใช้ผัดสองลิ้นจี่ด้วยซ้ำโนมเรียกได้ว่าน้องไนเน่เนี่ยถือเป็นตัวที่เทพมากในการชิงถ้วยโนมเป็นตัวสารพัดประโยชน์นะ เล่นผัดหนึ่งได้ผัดสองได้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเห็นใน Breakout เงามายามังกรยักษ์เนี่ยก็มีการหยิบน้องไปใช้ในการเล่นเบรกแล้วโนมดังนั้นตัวของน้องไนเน่เนี่ยตอนนี้ผมยกให้เป็นคุกกี้ epic ที่ดีที่สุดและน่าปั้นที่สุดใน patch นี้ปัจจุบันตอนนี้เลยโนมเรียกได้ว่าเข้ามาตัวเดียวแต่ค่อนข้างเปลี่ยน meta ไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทำให้ผัดสองหลาย ๆ เซตที่ก่อนหน้าเนี่ยต้องติดว่าต้องใช้ลิ้นจี่อะไรเงี้ยต้องใช้สตีเวียอะไรเงี้ยน้องก็สามารถหยิบมาทำหน้าที่ได้ ก็เหมาะสำหรับคนที่หาตัว epic มาใช้ทดแทนตัว legend โนมดังนั้นตัวน้องไนเน่เนี่ยเชียร์อนุมัติผ่านไม่มี objection อะไรทั้งนั้นโนมแนะนำให้ปั้นเลยนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้โนมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย